แม่บ้านมานี่
อะไรคะ
วันนี้อ่ะ ปกติอะห้องนอนเธอในห้องแต่งตัวใช่ไหมวันนี้ฉันจะนอนในห้องแต่งตัวแทนเธอไม่ต้องมานอนนะ
ค่ะค่ะ
ไปงานศพได้แล้ว
ค่ะคุณท่านกลับตีนเลยค่ะ
ไปได้แล้วฉันจะพาเพื่อนไปตลาด
โอ๊ยโอ๊ย สก็ไป
นี่แกแกอยากได้อะไรแกซื้อเลยนะ
โอเค
ไป
แม่ค้ามีกระเป๋าไหมคะ
ที่หลังเกียงแง ในหลังวะอ๋อทางนี้
เขาเรียกว่าหลังเหรอเขาเรียกว่าซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ง่าย
ฉันเอาอันนี้นะ
ฉันเอาอัน อันเอิม
รีบๆเอาเดี๋ยวแล้ว อีนี่อีลูกขาบา ไปกลับบ้าน เอาอีเด็กหานี่แม่งอีหามันไปก่อนแล้วอ่ะไม่ไงยังไม่ได้ตังค์เลย แม่งไม่มีใครมาเปิดประตูให้เลยเหรอวะเนี่ย อ๋อเปิดอยู่แล้ว ประตูก็แคบแคบ อ้อยอ้อยอ้อยฉันเจ็บนะ เมื่อตอนอาบน้ำเสร็จ
ฉันยังไม่อาบน้ำเลย
แกก็ไปอาบน้ำสิ อาบน้ำเสร็จแล้วนะแต่ว่าฉันขอไปแต่งตัวก่อนฉันโป๊อยู่
อุ๊ยลืมไปเราต้องเราต้องนวดหน้าก่อนนะเธอ
เออฟึบฟึบฟึบเสร็จแล้วปาเรา ไปปิดไปปิดไฟห้องไปปิดไฟห้องไปปิดไฟทั้งหมดบ้านยกเว้นห้องนอนปาเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นเกมในห้องนอนหนึ่งสองตึ๊ด ปาเข้าห้องนอนกัน
อุ๊ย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 
โอ้ย
อึ๊บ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 
นี่แกไม่เล่นเกมเหรอฉันจะเล่นเกมนะฉันขอเปิดไฟห้องนอนก่อน
ฉันก็จะเล่นอยู่นี่ฉันฉันหยิบโทรศัพท์มารอเธอแล้ว
โอเคงั้นเราเล่นเกมกัน
ทำไมไม่เอาคอมพี่ไอดินก็เอาอันนี้ไม่เป็นดี เออฉันมี iPad อะลืม ฉันเล่นเกมอยู่ในทีวีดีกว่า
ผ่านมาแปดชั่วโมง
อุ้ยดูดีกว่าดูเวลา
ตีสี่แล้วเหรอเนี่ยรีบปิดไฟนอนดีกว่า โอ้ยนอนก่อนนอนก่อน
งอก งอกพี่งอกเนี่ย อา อีเอ็กเอ
เอ็กเอ็กเอ็ก เช้าแล้วจ้า ฮะเช้าแล้วเปิดไฟดีกว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
เช้าแล้ว
ฮะ วันนี้วัน ที่สิบหกพฤษภาเปิดเทอมนี่นา
วายรีบแต่งหน้าวาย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 
ว้าแต่งหน้าอาบน้ำก่อน เอาไปทำไมนะตู้เสื้อผ้าเหรอนะ
ไม่อันนี้ก็คือครีมนะ
ก็เสร็จแล้วแต่งตัวแต่งตัววันนี้ใส่ชุดพละ
อุ้ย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 
วันนี้ใส่ชุดพละต้องแต่งชุดน่ารักน่ารักไปเสร็จแล้วใส่เสื้อแขนยาวก่อน
อุ้ยไม่มีใครรอฉันเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเลิกเสื้อเลิกเสื้อ เลิกเสื้อ เลิกเสื้อเลิกเสื้อเลิกเสื้อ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 
เดี๋ยวชุดพละของบ้านเราสีชมพูนะ มาเดี๋ยวหาสีชมพูให้ ก็นี่ดิเอาไปไหม
ไม่เอาอ่ะไม่อยากติดไอ้นั่น
ไม่ มันต้องมีสีชมพูนะฟ้าง
ก็ได้ แต่หนูจะแกะอันนี้ออกว่ะ
แกะดิ ไปห้างเหอะ แล้วจะแกะออกแล้วอุตส่าห์ทำเดี๋ยวติดใส่ ไปเร็วๆรีบได้แล้ว เร็วๆสิเร็วๆวันนี้เราตื่นตั้งเจ็ดโมงกว่า แล้วนะเนี่ยเร็วๆไปกินข้าวปลาเราไม่ทันแล้วกินข้าวข้างโรงเรียนก็ได้ไป
ไป สมก็แจ้งแล้ว ก็ต้องเปิดแฟลช
กินข้าวในโรงเรียนก่อน
เราตื่นห้าโมงครึ่งเลยนะเนี่ยก็มืดอยู่นะนิดนึงเนาะ
เออ ตื่นแค่ตีห้า ตื่นตั้งตีห้าเนี่ย
เฮ้ย เสร็จแล้ว อุ้ยนี่ไงคนคนหนึ่งมา
อุ้ยรีบไปโรงเรียนก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะพ่อแม่
ไป ไปเร็วๆรีบไปโรงเรียน
เตรียมดินสอด้วยสิ
ไม่ต้องเตรียมแล้วฉันเอาใส่กระเป๋าเรียบร้อย
ฉันก็เหมือนกัน ฉันลืม
ไปเดินทางไปโรงเรียนตอกแตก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  ถึงโรงเรียนแล้วป่ะ
ป่ะ
ไปเข้าแถว
อุ้ยส่วนส่วนหนูก็สนใจอย่างอื่นนะ อุ้ย
ไอ
นี่ของอะไรอ่ะ
มาเข้าแถวได้แล้ว
ไอดินไอดินเอิบตอนอันนั่งอยู่นี่นะแบบเออ เหงาเลย เสียว
ผิดทางค่ะเสาธงอยู่นี่
ดังอีดีจนหนูก็ตกใจ
หนึ่งสองสามนักเรียนทุกคนนักเรียนทั้งหมดเคารพธงชาติได้ประเทศชาติไทยรวมระเนื้อชาติเชื้อไทย
ลงละเนื้อชาติไทย เป็น